สวัสดีครับ แจ้งข่าววันที่ 9 ธันวาคม 68 ครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งกันสำหรับการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางนะครับ เป็นผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนบุตรครับ ผมโอนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 68 โอนเร็วขึ้นครับ 1 วันปกติจะโอนวันที่ 10 ของเดือน แต่ว่าวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ ก็เป็นวันหยุดราชการก็เลยมีการโอนเร็วขึ้นในวันนี้นะครับผม ช่วงนี้ท่านผู้ชมครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ตัวผมก็ไม่ค่อยสบายเลยทีเดียว ต้องทานยานะครับผม ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปหาหมอนะครับ ช่วงนี้นะครับผม สรุปข่าววันนี้นะครับ 9 ธันวาคม 68 นะครับ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าแล้ววันนี้ครับ 9 ธันวาคม 68 กรมบัญชีกลางได้โอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วครับ เร็วกว่ากำหนดการเดิมครับ ปกติทุกวันที่ 10 ของเดือน เนื่องจากติดวันหยุดวันรัฐธรรมนูญครับผม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตรายังคงปกติครับ ยังไม่มีการปรับเพิ่มครับ อายุ 60-69 ปี รับอยู่ที่ 600 บาท อายุ 70-79 ปี รับอยู่ที่ 700 บาท อายุ 80-89 ปี รับอยู่ที่ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาท การปรับเพิ่มอัตราจะปรับเพิ่มนะครับ ในปีงบ ตุลาคมของปีนั้นๆที่ท่านอายุ ครบ เช่นถ้าเกิดท่านอายุครบ 80 ปี ปีนี้นะครับ ต้นปีท่านก็จะรับเงินการปรับเพิ่มในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็ในเรื่องของข่าวลือในเรื่องของการปรับเพิ่มเงินเป็น 1,000 บาทโทษหน้า หรือปรับฐานใหม่นั้น ขณะนี้ยังเป็นเพียงข้อเสนอครับ และข้อขั้นตอนการพิจารณายังไม่มีมติจากครม.ครับ อนุมัติให้เริ่มจ่ายเดือนไหนนะครับผม อันนี้ก็ ต้องรอประกาศกันต่อไปสำหรับการปรับเพิ่มอัตราในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนบุตรนะครับ สำหรับเบี้ยความพิการนะครับ ถ้าหากอายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาทครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาทสำหรับเบี้ยความพิการ ส่วนเงินอุดหนุนบุตรนะครับ เด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบนะครับ รับอยู่ที่ 600 บาท ถ้าเดือนนี้ธันวาคมครบ 6 ขวบแล้ว เด็กก็จะไม่ได้รับเงินแล้วนะครับผม ข้อแนะนำก็คือในการผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขประชาชนเงินจะเข้าโดยตรงครับ สามารถนำสมุดบัญชีไปปรับหรือว่าเช็คผ่านแอปธนาคารได้ทันทีว่าเงินเข้าหรือไม่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเงินก็จะเข้ากันหมดแล้วนะครับ ของคุณแม่ผมผู้สูงอายุก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ มาอัปเดตข่าวต่อไปครับในเรื่องของคนละครึ่งพลัสเฟส 2 กันบ้างครับ คนละครึ่งพลัสเฟส 2 ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ครับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังอยู่ในช่วงของการเตรียมเสนอครม.ครับกระทรวงการคลังมีแผนจะนำเสนอโครงการเข้าสู่ที่ประชุมครม.พิจารณาภายในเดือนธันวาคม 68 นี้ ไทม์ไลน์เบื้องต้นถ้าผ่านการอนุมัติ คาดว่าจะเริ่มเปิดให้ประชาชนได้จ่าย ได้จริงนะครับ ประมาณเดือนมกราคม 69 เงื่อนไขคาดว่าจะคล้ายเดิมครับ คือรัฐช่วยจ่าย 50% แต่ต้องรอประกาศความชัดเจนเรื่องของวงเงิน และก็วิธีลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งหลังครม.อนุมัตินะครับผม ในเรื่องของพยากรณ์อากาศวันนี้ครับ วันนี้ถึงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทย ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-20 องศาเซลเซียสครับ กลางวันมีแดดจัดอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส เหมาะแก่การท่องเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นครับ ภาคกลางและกรุงเทพมหานครมีเมฆบางส่วนอากาศร้อนตอนกลางวันในช่วงเช้า และค่ำอากาศเย็นสบายครับ ภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนฟ้าคะนองบางแห่งโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ในส่วนนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ มาติดตามในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้ก็คือในเรื่องของสงครามนะครับผมบางทีเราเสพข่าวมาอาจจะต้องมีการทำใจให้เราใช้หลักในการปฏิบัตินะครับเมื่อเกิดเหตุสงคราม เรามาดูธรรมวินัยหรือว่าตามธรรมะนะครับว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงเมื่อเกิดเหตุสงครามนะครับ ข้อที่1ก็คือรักษาใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ อย่าโกรธแค้น หากต้องสู้ให้สู้ด้วยหน้าที่เพื่อปกป้องครับ ไม่ใช่สู้ด้วยความเกลียดชัง เพราะโทสะจะพาไปสู่นรกทางใจได้ มีสติอย่าตื่นตระหนกจนขาดสติ ให้ใช้ความสงบสยบความกลัวครับ 2. การรักษากาย ใช้ปัญญานำหน้า หาทางเจรจา หลบหลีก หรือผ่อนหนักเป็นเบา เพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าฟันให้ได้มากที่สุด เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมปัจจัย 4 อาหารและยาให้พร้อมตามหลักความไม่ประมาท แล้วก็ข้อที่ 3 การยอมรับความจริงครับ เข้าใจกรรม หากทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว เหตุการณ์ยังเลวร้าย ให้ยอมรับว่าเป็นวิบากกรรมที่เลี่ยงไม่ได้ ปล่อยวางแล้วก็เตรียมใจยอมรับทุกผลลัพธ์อย่างกล้าหาญ สติมาปัญญามีสู้ด้วยหน้าที่ไม่สู้ด้วยความแค้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นคติเตือนใจกัน แล้วก็อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยครับศีลห้านำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งทรัพย์เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพาน มีศีลกันไว้ เราก็จะมีความสุขกันนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับคุณใหม่สงกรานต์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ